กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแถลงจุดยืนไม่สนับสนุนการรัฐประหารในไทย ขณะที่สื่อต่างชาติก็เตือนว่าการปฏิวัติด้วยอำนาจตุลาการจะเท่ากับเป็นการให้รางวัลต่อพฤติกรรมอันย่ำแย่ของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ เจน ซากี้ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐแถลงที่กรุงวอชิงตันดีซี ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าสหรัฐไม่ต้องการเห็นความรุนแรง หรือการก่อรัฐประหารรอบใหม่ในประเทศไทย ขณะเดียวกันก็เผยว่าสหรัฐกำลังพูดคุยกับทุกฝ่ายในประเทศไทยอย่างตรงไปตรงมา เพื่อสร้างความชัดเจนเกี่ยวกับความสำคัญของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ด้วยวิถีทางตามรัฐธรรมนูญและระบอบประชาธิปไตย แถลงการดังกล่าวมีขึ้นภายหลังกลุ่มผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลในไทย ประกาศจะเดินหน้าชุมนุมขับไล่รัฐบาลต่อไป หลังจากการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิ้นสุดลง ขณะที่นักวิชาการหลายคนมองว่าความพยายามขัดขวางการเลือกตั้งของกลุ่มผู้ประท้วงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ถือเป็นปรากฏการณ์หน้าใหม่ของความไม่แน่นอนทางการเมืองของไทย และทำให้รัฐบาลนั้นเสี่ยงต่อการถูกแทรกแซงด้วยอำนาจตุลาการ หรือการรัฐประหารของกองทัพมากขึ้น ด้านหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ของสหรัฐลงบทความชิ้นใหม่กล่าวชื่นชมการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของไทย โดยระบุว่าการเลือกตั้งส่วนใหญ่เกือบร้อยละเก้าสิบดำเนินไปได้อย่างสงบเรียบร้อย และน่าจะมียอดผู้ออกมาใช้สิทธิ์เกือบครึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด แม้ว่าก่อนหน้าการเลือกตั้งจะมีความพยายามคุกข่มขู่คุกคามและขัดขวางการเลือกตั้งมาโดยตลอดก็ตามนอกจากนี้ Wall Street Journal ยังบรรยายถึงแนวโน้มในการเกิดปรากฏการณ์ตุลาการภิวัตน์เพื่อโค่นล้มอำนาจรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรภายหลังการเลือกตั้ง โดยระบุว่าหากฝ่ายตุลาการใช้อำนาจทางกฎหมายโค่นล้มรัฐบาลเหมือนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอีกครั้ง ความเคลื่อนไหวดังกล่าวจะยิ่งสั่นคลอนภาพลักษณ์ของฝ่ายตุลาการ และแสดงให้เห็นว่าศาลไม่ได้ทำหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายบริหาร แต่กลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายเผด็จการแทน Wall Street Journal ยังเตือนด้วยว่าปรากฏการณ์ตุลาการภิวัตน์รอบใหม่จะไม่ส่งผลดีต่อไทย เนื่องจากจะถูกต่อต้านอย่างหนักจากฝ่ายผู้สนับสนุนรัฐบาลที่เริ่มหมดความอดทน ขณะเดียวกันยังส่งผลให้ความไม่แน่นอนทางการเมืองยืดเยื้อออกไป และกระทบต่อการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของไทย ที่สำคัญกว่านั้น ปรากฏการณ์ ตุลาการภิวัตน์ยังเท่ากับเป็นการส่งเสริมและให้รางวัลต่อพฤติกรรมอันเลวร้ายของพรรคประชาธิปัตย์ พรรคฝ่ายค้าน ซึ่งมีวัฒนธรรมความเชื่อในการขึ้นไปสู่อำนาจ ผ่านการปลุกระดม เพื่อให้เกิดการประท้วงบนท้องถนน หรือด้วยนักกฎหมายแทนการต่อสู้ผ่านระบบการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ